สวัสดีครับทุกคนชาว VPN ทุกๆท่านแล้วก็สวัสดีชาวกลุ่มต่างๆ VPN นะครับ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้มาทำตามสัญญาที่ได้ทำการโพสต์ลงไปนะครับนะ ว่าวันนี้ผมจะมาทำการสอนวิธีใช้แอปทั้งสองตัวนี้นะครับ ใครยังไม่ดาวน์โหลด ผมแนะนำให้เป็นดาวน์โหลดติดเครื่องไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้งแอปทั้งสองตัวนี้ไว้ให้นะครับ ไว้ข้างบนคลิปหรือข้างล่างของคลิปหรือได้คอมเมนต์นะครับ ก็ไปกดดาวน์โหลดกันไว้นะครับ ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เด้อนะครับ ไปกดดาวน์โหลดกันไว้นะ ถ้าเกิดใครยังไม่ดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไม่ว่าผมจะเอาวิดีโอนี้ลงแพลตฟอร์มไหน ก็ให้ทุกคนฝากรบกวนช่วยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ถ้าเกิดเป็น TikTok ก็ฝากไปกดรูปหัวใจนะครับเขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะ กดรูปหัวใจกดอะไรให้มันเปิดการมองเห็นให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ TikTok แล้วก็คลิปไอ้นั่นแหละลิงก์ช่อง TikTok ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ก็ฝากให้ทุกคนไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค มา เรามาเริ่มขั้นตอนแรกได้เลยครับ ซึ่งผมได้กดอันดับแรกเลยทุกคนต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่แนะนำให้ทุกคนปิดข้อมูลมือถือก่อนนะครับ ปิดข้อมูลมือถือลงไปก่อนนะครับ ไม่ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเปิดอยู่เดี๋ยวเงินมันจะหายออกจากซิมนะครับ แนะนำให้ทุกคนหาอินเทอร์เน็ตจากมือถืออื่นๆจากมือถืออื่นๆก่อน หรือ Wi-Fi ที่บ้านก่อนก็ได้นะครับ ก่อนจะเปิดเน็ตมือถือนะครับผมอ่ะก็ผมหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจเนาะลืมบอกไปถ้าเกิดทุกคนดูคลิปผมไม่เข้าใจก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิดีโออีกท่านหนึ่งไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ไปรับชมได้เลยนะครับนะครับเผื่อป้องกันเผื่อแบบดูผมไม่เข้าใจผมอาจจะพูดวกไปวกวนไปวนมาเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆจะงงนะครับ ผมก็เลยป้องกันไว้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้วิดีโอของอีกท่านหนึ่งไว้แล้วกันนะครับ ก็ฝากไปดูกันเยอะๆด้วยแล้วกันเนาะเผื่อจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ หรือถ้าเกิดดูผมเข้าใจแล้วก็ทำตามที่ผมแนะนำหรือบอกได้เลยครับนะครับ อันดับแรกก็อย่างที่ผมบอกครับโหลดแอปทั้ง2ตัวนี้ไว้เลยนะครับ ติดเครื่องไว้ใครยังไม่ดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ มาอันดับแรกก็ให้กดสมัครโปรซึ่งผมสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันดับแรกให้กดสมัครโปรหรือรหัสตามนี้ครับ นะครับ ผม935นะครับ สี่เหลี่ยม35นะครับ ตามนี้นะครับ ซึ่งผมกดสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กดปั้งแล้วไปที่แอปนี้ก่อนเลยครับ นะครับ กดเข้าไปที่แอปนี้ครับ นะครับ พอกดเข้ามาที่แอปนี้ ใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะครับ มันจะให้ล็อกอินก่อนนะ อันดับแรกก็ไปล็อกอินตั้งชื่อรหัสผ่านนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยเบอร์โทรนะครับ ของตัวท่านเองนะครับ ของตัวทุกคนเองนะครับ เบอร์โทรของทุกท่านนั่นแหละนะครับกรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ พอล็อกอินแล้วมันจะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้ก็อันดับแรกครับ ผมก็จะเติมเงินเข้าผ่านแอปนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ0 บาทนะครับ ผมจะเติมเงินเข้าก่อนนะ กดเข้าไปที่ด้านบนครับผมจะเลือกไป True Wallet นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะกรอกเงินเข้าไปเลย กรอกเงินใครถนัดธนาคารก็สามารถเติมธนาคารได้นะ ใครถนัดTrue Wallet ก็เติมผ่าน True Wallet ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกรอกเงินที่ผมเติมเงินใน True Wallet เข้าไป100 บาทนะครับ โอเค กดยืนยัน มันก็จะเด้งเข้าไปที่แอปครับ ทีนี้ ผมก็กดยืนยันได้เลยครับ เดี๋ยวผมสแกนมือสแกนไอ้นี่ก่อน รหัส OTP ก่อนนะครับกดยืนยันนะครับ เฮ้ยเขาเรียกอะไรนะ สแกนอันนั่นแหละนะครับ ใส่รหัสเข้าไปทีนี้ผมก็จะกดตกลงเลยครับ โอนเงินเข้านะครับเงินโอนเรียบร้อยแล้วทีนี้พอเงินเข้าเดี๋ยวผมจะ copy ก่อนนะ โหลดก่อนเก็บไว้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเด้งเข้าไปที่แอปครับ แล้วมาดูทีนี้ว่าผมจะได้เงินอยู่ประมาณเท่าไหร่ เอาเงินไม่พอเหรอ เอาทำไมเงินไม่พอล่ะอ้าวทำไมเงินไม่พอ เดี๋ยวผมขอ หยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะเอ้าทำไมเงินไม่พอ อ๋อแสดงว่ามันมียอด ค่าเติมอยู่โอเค เดี๋ยวผมขอเรียกน้องแป๊บหนึ่งนะ โอ๊ต ผมก็นึกว่าเติมเงินเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวขอ ผมเอาเป็นว่าผมจะไม่ตัดคลิปนะเดี๋ยวรอน้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะโอนเงิน ธนาคารเข้า True Wallet แป๊บหนึ่งนะครับ ตามหลักมันต้องเติมสัก100นะครับไม่ฉะนั้นแล้วมันจะสมัครโปร มันจะเติมเงินเข้ามือถือไม่ได้แล้วผมจะไม่ได้โปรนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ขออภัยครับต่อนะครับ เมื่อกี้ผมเติมเงินไม่พอนะครับผมก็เลยเติมเงินเข้าเบอร์ True Wallet เป็นที่เรียบร้อยทีนี้ ผมจะเติมเงินเข้าอีกนะประมาณน่าจะประมาณ สัก50แล้วกันเนาะ น่าจะพออยู่แหละ นะครับให้ กดเข้าไปที่ True Wallet เลยผมเมื่อกี้ผมเติมเงินเข้า ทีนี้ผมจะกรอกจำนวนเงินเข้าไปประมาณเท่าไหร่ดี เมื่อกี้ผมเหลือ มีเงินอยู่เท่าไหร่97 บาท97 98 99ประมาณ4 บาทได้ไหมลองดูนะ ไม่รู้ลองดูนะครับ ให้มันครบ100ครับทุกคน นะครับ ไม่รู้จะเติมได้เท่าไหร่นะลองดู4 บาทได้ไหม อ๋อไม่ได้ต้องเติม5สักประมาณ5 บาทได้ไหม ไม่ได้อีกสัก20แล้วกัน ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าน่าจะได้แหละ นะครับ กด เผื่อขาดเผื่อเกินครับทีนี้ กดยืนยันนะครับ น่าจะพอแหละ โอเคทำการ เติมเงินเรียบร้อย นะครับทีนี้ผมก็จะไปเข้าที่แอป ทีนี้มาที่แอปดูซิว่าผมจะได้มีเงินประมาณ101 1 117นะครับประมาณนี้117 บาทนะครับประมาณนี้ ทีนี้ผมจะ เติมเงินเข้ามือถือนะครับ นะอันดับแรกให้มากดตรงนี้เลยครับทุกคน ให้มากดตรงนี้ครับ ใครที่ยังไม่เติมเงินเข้าแอปก็แนะนำให้มากดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือก มันจะมีระบบให้เลือกธนาคารแล้วก็ True Wallet นะ ใครถนัดแบบไหนก็เติมเงินผ่าน ช่องทางนั้นๆได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะเติมเงินเข้าเบอร์นะครับ เพื่อจะ ได้โปรนะครับโอเค นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะกรอก เบอร์ไปนะครับ 085 26 โอเค กด ตกลงไปเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเติมสัก100แล้วกันนะครับ กด100เลยนะทีนี้ก็กด ยืนยันนะครับ หลังจากนั้น จะได้หรือเปล่าผมไม่ได้เรียบร้อยนะครับ รอระบบมัน สักนิดนึงทีนี้ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ อย่าเพิ่งเปิด เขาเรียกอะไรนะ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ข้อมูลมือถือเด็ดขาดนะครับ ผมจะทำการดึงเงินคืนนะครับ ต้องทำการดึงเงินคืนก่อนนะครับ เห็นไหมข้อความเด้งขึ้นมาแสดงว่าผมสมัครเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะดึงเงินคืน ให้มากดที่ตรงนี้ครับ ทุกคนในการดึงเงินคืนนะ แนะนำนะครับ อย่าเพิ่งเปิดข้อมูลมือถือเด็ดขาดนะครับไม่เช่นนั้นแล้วเงินในซิมของท่านจะหายนะครับ ให้มากดตรงนี้ก่อน นะครับ มากดด้านบนนะแสดงว่าผมได้โปรมันมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะทำการดึงเงินคืนนะครับ ประเด็นคือดึงเงินคืนจะพูดซ้ำทำไม ครับ ต่อนะครับผมก็ เมื่อกี้ผมกำลังงงว่าเอ้ยมันดึงเงินคืนไม่ได้ ผมลืมนะครับ ใครถ้าเกิดใครเป็นกรณีแบบผมนะ ที่มันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นอย่างเงี้ยครับ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะ ครับ ผมลองไปกดดูนะครับ ถ้าเกิดของใครขึ้นอย่างนี้นะ ผมแนะนำให้มากดที่ด้านบนครับ ตรงนี้ครับ กดไปเลยนะครับ กดเลือกครับ ผมเลือกไอการโทรเนี่ยที่มันเป็นรูปโทรศัพท์เนี่ยครับ กดไปเลยครับ การเติมเงินโอนเนี่ยครับเอาประมาณนี้ แล้วทีนี้ผมก็จะกดปุ่มเขียวนะครับ เอาที่ผมเข้าใจแบบบ้านๆนะ เมื่อกี้ขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ผมกำลังงงแล้วผมก็หยุดคลิปไป เอ๊ะว่าทำไมมันเติมว่ามันทำไมโอนเงินคืนไม่ได้นะครับ ผมเอาง่ายๆผมงงกับระบบ <laughs> ผมงงของผมเองนะ ไม่เกี่ยวกับระบบนะ โอเคครับ ผมเข้าใจนะครับ ผมเลื่อนมากดที่ผมแนะนำไปเมื่อตะกี้ให้มากดตรงนี้ครับ ลองกดดูนะ เมื่อกี้ผมโอนเงิน100 บาทเข้าไปนะครับ กด โอนเงินคืนกดตกลง ตรงนี้นะครับ รอสักครู่รอให้เงิน มันโอนเงินก่อนนะครับ จังหวะนี้เราต้องรออย่างเดียวครับ รอให้มันดึงเงินคืนก่อนนะก่อนจะเปิดเน็ตมือถือนะ รอครับ ต่อครับทุกคนขออภัยนะครับเมื่อกี้ ผมได้ทำการ รอให้ระบบมันดึงเงินคืนก่อนนะอันดับแรกนะครับขออภัยก่อนเลยที่หยุดคลิป นะครับ ให้ ถ้าเกิดใคร ทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำไปตั้งแต่ขั้นต้นนะครับ 1. ให้ล็อกอิน ในแอปนี้นะครับ 2. ล็อกอินเสร็จแล้ว เติมเงินเข้าแอปนี้นะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับจะเติมเงิน100 บาทก็ได้หรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆครับ นะครับเติมเงินเข้าไปนะครับแล้วทีนี้พอเราเติมเงินเข้าไป เราให้มากดตรงนี้ครับ แต่จริงๆผมก็ได้เงินคืนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม นะครับผมได้เงินคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พอทุกคนเติมเงินอันดับแรกนะผมจะไล่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับเอาที่เข้าใจง่ายๆนะ อันดับแรกนะครับให้เติมเงินกดเข้าไปที่ตรงนี้ครับทุกคน นะครับขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ผมได้ทำการรอให้ทางระบบแอปเขาทำการดึงเงินคืนให้นะครับ กดเอ้าจะกดรูปปากกา กดไม่ติด นะครับอันดับแรกให้มากดปุ่มนี้ก่อนครับด้านบนนะครับ กดเข้าไปนะครับเพื่อจะโอนเงินเข้าแอปนะครับแอปนี้นะครับ จะโอนผ่าน ธนาคารผ่าน True Wallet ก็ได้ครับแล้วแต่เอาที่ทุกคนสะดวกเลยนะครับสมมติผมโอนเงิน โอนเงินผ่าน True Wallet กดเข้าไปที่ True Wallet ครับขั้นตอนที่2นะขั้นตอนแรกให้มากดที่ ด้าน บนของมุมนะครับกดเข้าไปมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ก็ให้เลือก ธนาคารนะครับ ใครมี True Wallet ก็สามารถเติมเงิน True Wallet ใครมีธนาคารแบบไหนก็ มันก็จะมีแค่ธนาคาร SCB กับ อันนี้นะครับนะผมก็ไม่รู้ชื่อธนาคารนะเอาที่เข้าใจง่ายๆผมถนัด True Wallet ก็กดที่เข้าไปที่ True Wallet ครับ กดเข้าไปครับแล้วก็กรอกจำนวนเงินนะครับสมมตินะ กรอกจำนวนเงิน100 100นะครับกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้าแอป ของ True Wallet ของเรานะครับเราทีนี้เราก็ กด ยืนยันตรงนี้นะครับซึ่งผมกดสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมจะไม่กดอีกนะครับเพราะว่าผมไม่มีตังค์แล้ว นะครับ โอเคสมมตินะผมกดเรียบร้อยทีนี้ มันเงินที่เราโอนผ่าน True Wallet มันก็จะเด้งเข้ามาที่แอปนี้ครับ นะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาที่แอปนี้100ตอนแรกผมเติม100มันก็จะได้เงินประมาณ97บาท มันไม่พอผมก็เลยเติมอีก20บาท เข้าไปมันก็จะได้ประมาณ100เอ้ย170บาท เอ้ย17บาท ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมได้พอเติมเข้ามาปุ๊บ มันก็จะได้เงินจำนวนนี้ แล้วทีนี้พอเราเติมเข้ามาแล้วก็ให้มากดที่นี่ครับ ขั้นตอนที่3นะ ขออภัยที่พูดวกวนนะครับ ให้มากดที่ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นรูปมือถือนะครับ การโอนเงินเข้ามือเข้าเบอร์นะครับ เข้าเบอร์โทรเรานั่นแหละนะครับ กดเข้าไปครับ ปั้ง พอกดเข้าไปทีนี้ผมก็จะให้ทุกคนเลือกเครือข่ายที่จะเติมนะครับ ผมใช้ซิมทรู ผมก็จะเลือกของ TrueMove นะครับ กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นให้กรอกเบอร์โทรของเรากดสมมติผมกรอกเบอร์เข้าไป 085 585 2622 นะครับ กดไปแล้วก็มากดที่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นยอดเงินมันก็จะเข้าไปที่เบอร์โทรของเรานะครับ ให้มากดตรงนี้ก่อนนะ หลังจากนั้นยอดเงินมันก็จะเข้าไปที่เบอร์โทรของเรา หลังจากนั้น กดเข้ามาที่แอปครับ พอยอดเงินปุ๊บมันก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ว่าคุณเติมเงินเข้าเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับ อันนี้เอาแบบขั้นตอนแบบง่ายๆสั้น ๆนะครับ นะ พอกดปั้งเข้าไปทีนี้ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่าเพิ่งเปิดเอาง่ายๆทุกคนใครที่ใช้งานแบบผมอยู่เนี่ยที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งเปิดเน็ตมือถือ อย่าเพิ่งเปิดข้อมูลมือถือเด็ดขาด ต้องใช้ Wi-Fi หรือเน็ตจากที่อื่นก่อนนะครับ ค่อยเปิดเน็ตมือถือนะครับ ให้ทำการดึงเงินคืนให้สำเร็จก่อนนะ แบบนี้นะครับ การดึงเงินคืนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้มากดที่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับปึ้งแล้วทีนี้ตอนแรกมันจะไม่ขึ้นเท่าที่ผมเข้าใจนะ ตอนแรกมันจะไม่ขึ้นแบบนี้ก่อนนะครับ ใครที่ขึ้นแบบหน้าตาแบบผมของผมก่อนนะ อันดับแรกมันจะขึ้นแบบนี้ของผมนะ ผมก็งงว่าทำไมมันกดเงินทำไมมันกดดึงเงินคืนไม่ได้นะครับ ของผมมันขึ้นอย่างนี้ ของผมมันขึ้นอย่างนี้ ผมก็งง เอ๊ะทำไงดีว่ามันทำไมมันดึงเงินคืนไม่ได้ ทีนี้ผมก็เลยลองมากดตรงนี้ครับ ทุกคน กดที่ด้านบนครับ แล้วทีนี้ให้เลือกโหมดหมู่ ผมก็มาเลือกอันที่2ครับ ที่มันจะเขียนว่า เติมเงินมือถือนะครับ ถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิดนะ กดเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ มันก็จะให้เรากด มันจะมีปุ่มเขียวครับ บอกให้เรา ดึงอะไรสักอย่างนะครับ มันจะมีปุ่มเขียวให้เรากดนะครับ ผมก็จำไม่ได้ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นกดเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้น มันจะขึ้นข้อความ ประมาณว่าให้เรากดตกลงครับ ว่าเราดึงเงินคืนเท่านี้เท่านี้ เราก็กดตกลงไปครับ พอกดตกลงเข้าไปครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเปิดอย่างที่บอกครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเปิด เน็ตมือถือนะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิดให้ตัวแอป ตรงเนี้ยครับ ให้มันทำงาน ให้มันสามารถให้เขาเรียกอะไรนะ ให้มันดึงเงินคืนให้สำเร็จก่อนนะครับ พอมันดึงเงินคืนปุ๊บ พอมันดึงเงินคืนสำเร็จแบบนี้แล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ว่าคุณดึงเงินคืนเป็นที่สำเร็จแล้วประมาณนี้เอาที่ผมเข้าใจนะ หลังจากนั้นให้ทุกคนตรวจสอบครับว่าเงินมันเด้งเข้ามาเหมือนเดิมไหมนะครับทีนี้ผมจะเข้าไปที่หน้าหลักนะ หลังจากนั้นเงินที่ผมเติมมาเห็นไหมครับ ตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกเลย ผมจะเติมประมาณ117 บาท นะ ประมาณนี้ผมจะเติมประมาณนี้เงินมันก็จะเด้งเข้ามาที่แอป หลังจากนั้นเราก็สามารถเปิดข้อมูลมือถือได้เลยนะครับ เราก็จะได้โปร แบบนี้ขึ้นมาผมหวังว่าทุกคนคงจะไม่งง ผมหวังว่าทุกคนคงจะไม่งงอย่าง ที่ผมได้ทำการอธิบายไปนะครับ ผมขออภัยด้วยที่ ทำการหยุดคลิปนะ แต่อธิบายให้คร่าวๆนะครับ ให้ทุกคนเข้าใจหรือถ้าเกิดทุกคนไม่เข้าใจจริงๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิธีการใช้งานแอปตัวนี้ให้แล้วกันนะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอเจ้าของ เขาได้ทำการอธิบายละเอียดละเอียดมากละเอียดกับผมอีกเดี๋ยวให้ทุกคนกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ แล้วก็ไปรับชมได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครเข้าใจที่ผมอธิบายหรือได้ทำการ บอกวิธีใช้งานแล้วก็ลองทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับ นะ หลังจากนั้น พอเราทำการ ให้ตัวแอปมาดึงเงินคืนสำเร็จแล้วทีนี้เราก็เปิดข้อมูลมือถือได้เลยนะครับ ปิด Wi-Fi ครับ เปิดข้อมูลมือถือครับ หลังจากนั้นเราทีนี้เราก็ไปใช้งาน แอป VPN ตัวไหน นะครับ ผมดูข้อความก่อนว่าผมได้โปรอย่างที่ผม คิดไว้หรือเปล่าโอเค เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ขออภัยโอเค ผมก็จะได้โปรตามนี้หลังจากนั้น ผมก็ไปที่แอปเลย แอปตัวนี้ครับทุกคน ใช้งานกับแอปตัวนี้ครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ เปิดที่แอปเลยครับ ใครยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดที่ Play Store ได้เลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้ง2ตัวนี้นะครับ พร้อมกับลิงก์วิดีโอ ของพี่เขานะครับ พร้อมกับลิงก์วิดีโอวิธีการใช้งาน แบบที่ทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ เผื่อใครดูวิดีโอผมไม่เข้าใจ เผื่อใครดูวิดีโอของผมไม่เข้าใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ ไปดูซ้ำอีกได้นะครับ แนะนำให้ไปดูซ้ำนะเผื่องงนะครับ ตอนแรกผมเองผมก็งงว่าทำไมมัน ดึงเงินคืนไม่ได้ โอเค ผมเข้าใจผิดนะครับผม พูดตรงๆผมเข้าใจผิดเองนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจที่ผมก็อธิบายเนาะ หลังจากนั้นทุกคนทำตามที่ผมแนะนำไปทั้งหมดแล้ว หลังจากนั้นเราก็เปิดข้อมูลมือถือครับ หลังจากนั้นไปที่ แอปตัวนี้ครับใช้งานคู่กับแอปตัวนี้ครับ อ๋อลืมบอกไป ใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะครับ อย่าลืมอัปเดตก่อนนะ อัปเดตไฟล์ครับ กดอัปเดตให้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็เลือก พอเราอัปเดตไฟล์เรียบร้อยทีนี้เราก็เลือกไฟล์ที่เรา ใช้งานได้เลยครับ ผมขอปิดอันนี้ก่อนนะ ผมเริ่ม นี่กันละปิด นะ ผมก็จะเลือก เซิร์ฟไทยแล้วกัน กดเข้าไปครับ มาดูกันว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ กดเชื่อมต่อเลยครับ มาดูกันว่าจะติดไหมเนาะ ถ้าเกิดไม่ติดปิดโหมดเครื่องบินครับ ลองปิดโหมดเครื่องบินอีกสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วลองเปิดใหม่ครับ ติดเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ผมเปิดโหมดเครื่องบินนะครับ ถ้าเกิดใครเจอกรณีแบบผมเชื่อมต่อไม่ติดทำไมมันเชื่อมต่อไม่ติดเอ้ยทำไมเรากดเชื่อมต่อแล้วมันไม่ติดอย่างที่ผมแนะนำไปครับ ปิดโหมดเครื่องบินก่อนปิดโหมดเครื่องบินก่อนเลยครับเผื่อมีกรณีแบบเชื่อมต่อไม่ติดนะครับ เพื่อปิดสัญญาณ มือถือให้มันจูนสัญญาณให้มัน ดีให้มันจูนสัญญาณแบบเต็มร้อยก่อนนะ ถ้าเกิดใครเชื่อมต่อไม่ติดอย่างที่ผมเจอปัญหาเมื่อตะกี้นะครับ ให้ปิดโหมดเครื่องบินแบบที่ผมปิดนะครับปิดสมมติผมปิด ปั้ง ทีนี้รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นก็เปิดใหม่อีกรอบนะครับ กดเปิด ปุ๊บทีนี้รอให้สัญญาณมันขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นเราลองกดเชื่อมต่อดูอีกทีนะครับ ติดเรียบร้อยทีนี้ เห็นไหม ทำการติดเรียบร้อยครับ มันก็จะทำการติดเรียบร้อยทีนี้ผมก็ กดออกได้เลย ไอ้ก่อนจะกดออกลืมบอกไป ให้ทุกคนมากดเพิ่มเวลาก่อนนะ ไม่ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดทุกคนไม่กดเพิ่มเวลาเดี๋ยวตัวแอปมันจะหยุดการทำงานนะครับ ให้เอาผมแนะนำให้กดวันละ2ครั้งนะครับ2ครั้งก็พอแล้วนะครับ ก็สามารถดูอยู่ทาง YouTube ดูหนัง ได้1เดือนเต็มเลยครับทีนี้เราก็สบายสบายแล้วล่ะซิม TrueMove นะครับ ลองทำตามวิธีของผมดูนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ วิดีโออีกท่านหนึ่งไว้แล้วกันนะครับให้ทุกคนกดเข้าไปดูนะถ้าเกิดดูของผมแล้วมันเฮ้ยทำไมไอ้คนนี้มันอธิบายแล้วงง นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ครับ มันจะมีลิงก์ช่องนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วหลังจากนั้นให้ทุกคนไปดูวิดีโอได้เลยให้ไปดูวิดีโอวิธีการใช้งานแบบถูกวิธีและก็ถูกและ เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูทำความเข้าใจกับมันก่อนนะครับ พอทุกคนเข้าใจวิธีการใช้งานของแอป2ตัวนี้แล้ว ก็ลองทำตามที่เขาแนะนำดูนะโอเคก็ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยนะครับวันนี้ผมก็ตั้งใจเพื่อจะมาแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปผิดพลาดประการใดกราบขออภัยทุกคนด้วยนะโอเคไว้เจอกันครับอ้าวก่อนจะไปเจอกันขอเข้า YouTube ก่อนแล้วกันดูซิว่ามันจะใช้งานได้ไหม